สวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้เราเช้ามากนะครับทุกคน ไม่รู้ไหม
ตอนนี้เก้าโมงนะครับ
ปลดล็อก
ดูจากนาฬิกาแล้ว
เก้าโมงเช้าวันนี้มาที่ Workpoint Studio นะครับผมมาถ่ายรายการอะไรนะต้องรอติดตามนะครับ
อีกแล้วเหรอ
ตื่นแล้วเมื่อเช้า
เซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ครับผม
เซอร์ไพรส์ตลอด มื่อนี้เขา Workpoint พี่น้องมื่อนี้เป็นดาราหนึ่งวัน แต่งตัวสุภาพบอลนี่
สุภาพ
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก อุ้ยเสียงดีให้
คนลุก
คนผู้คนช่าง
นี่เราก็ทีมงานครับผม
เสื้อผ้ากันต้องเตรียมพี่น้อง
เขามีชุดให้วันนี้เวิร์กพอยมีชุดให้
เออ วันนี้ขอบคุณแว่นตาจาก
แต่เรา
ดาเนแอมพูนะครับ แว่นตาจากพี่เฟรม
รองเท้าไปสองคู่
นี่ชุด
มีชุดเตรียม
รายการนี้อย่างนี้
บอกได้ใช่ไหมหมอลำไอดอลค่ะทีทีมสีน้ำเงิน รองเท้าเอาหนังไปด้วย
เอาเลยจ้า
ผมนอกจากสิบหกหกเล็กน้อยครับผม
หรือว่าใส่หนังดีวะ เข้าไปไหม
จะถามมือติด พี่คอมเมนต์ พี่ไม่ออก
คอมเมนต์หน่อย
no comment
ไปนอนไหม
รอก่อน
แม่ก็เตรียม
หมดแล้ว